แห่งความรัก 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่ยังละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ อ๋อส่งว่าลิขสิทธิ์ลูก โอ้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 ยเลยบ่จบใจพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ลูกเขาเบรกเมื่อกี้นี่ เขาว่าเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์ว่า <laughs> ขอพี่น้องมีความสุขนะครับแล้วก็สมหวังสำหรับพี่น้องผู้ที่มีความรักและก็ขอผู้ที่มีครอบครัวแล้วก็ขอให้ราบรื่นให้อยู่นำกันแบบ ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรพุละเนาะด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอันใดเดียในงามก็คอยบอกกันนะครับแต่ว่าผู้ขาว่ามีครูเด้อ <laughs> ผู้ขาไร้คู่ <laughs> ก็อยากมีครูนะครับก็เลยว่าหาซื้อแต่ว่าคันอวยพรพื้นอวยได้ท่านเสร็จบ่บอกใส่อยากของมันเอาเจ้าคือบ่มีครูเพิ่นว่านะครับบ่มีครูพี่น้องแต่ก็อวยพรให้พี่น้องสมหวังและก็สมปรารถนาอย่าเป็นคือผู้ขาให้สมปรารถนาสุอย่างสุแนวนะครับแต่ขอให้เรามีชีวิตแบบมีความสุขก็ถือว่า happy แล้วนะครับมีความสุขทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์หรือวันทุกๆวันนะครับบอสำคัญที่วันวาเลนไทน์มีความสุขให้กันทุกวันแต่วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยเพราะว่า เป็นทั่วโลกว่าเขาบอกว่าเป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ก็ ให้ความสำคัญกับวันแห่งความรักแต่ความสำคัญมีทุกๆวันขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับขอบคุณครับ
คนจนคือเอื่อยวันวาเลนไทน์ยังมาไต้หนูเอ้า สวัสดีค่ะ FC บ้านรัตนศิลป์สกูสคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันวาเลนไทน์ผู้อื่นเขาไปหาดอกกุหลาบฉันมาหาไต้หนูหาเขียดค่ะมองสิได้อยู่ได้กินนะคะ มื้อนี้ค่ะเป็นมื้อวาเลนไทน์แล้วนะคะ ผู้ใดที่มีคนรักก็อย่าลืมนะคะเด้อจูงมือแฟน มาเมืองรัตนศิลป์ค่ะวันนี้เขาเล่นฟรีอยู่บ้านทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง